สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง อันนี้เป็นรถของชายน้อยเองนะครับ เป็นรถใหม่นะครับ เป็นรถใหม่นะครับ ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวจักต้นนะครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวนาปังนะครับ ข้าวนาปังกะประมาณ 7-8 ไร่เนาะ สติกเกอร์ยังบ่ทันได้แกะนะครับ <coughs> รถคันนี้นะครับเฮ็ดอิหยังไปแน่นะครับ กะ <coughs> เป็นเกลียวดันนะครับ เกลียวดันของช่างเด่นนะครับ อู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ แล้วกะช่างเด่นนะครับ เพิ่นกะ ช่างเด่นมันเป็นแข้วอัน 18 ฟันหรือว่าข้างคอนี่ ยังเนาะ ยังเดิมเนาะ แล้วกะอันตัดแข้วเนาะ
ครับ ตัดแข้ว
ตัดนิ้ว เฮ็ดให้มันเบาหน่อยหนึ่ง แนมบ่เห็นดอก
มีเฮ็ดอยู่สามรายการ ว่ามีตัดแข้ว
ตัดแข้ว
เกลียวดัน
เกลียวดัน แล้วก็
ไอ้ทดสเตอร์ออเกอร์ครับ ทดสเตอร์เกลียวดันครับ
ทดสเตอร์ตัวใด
ตัวนี้ครับ ตัวนี้
โอ้ ตัวนี้นี่
ครับผม แค่นี้ละ
แล้วตัวนี้มันหมุนเร็วนำบ่
หมุนครับ
หมุนเร็ว แต่ว่า
มันสิได้รอบอยู่ตัวนี้ครับ ออเกอร์
แต่ว่าข้างคอนี่เขาบ่ได้เฮ็ดเป็น 18
ครับ ตัวชักมันก็คือเก่า เพราะว่าใส่ 18 มัน ครับ หัวเกี่ยวมันสั้น ผมก็เลยบ่ใส่
ครับ
มันบ่นิ่ง
ก็เลยทดแบบนี้
ครับ ทดแบบนี้
มาลองเบิ่งครับ ฝีมือช่างเด่นนะครับ
ลองเบิ่ง
สิเป็นจังใด สิผ่านบ่เกลียวดันตัวนี้เนาะ
แต่เรื่องเข้าแล้วมันเข้าอย่าเป็นผมห่วงแต่ตู้พุ่นละ
ตู้
เพราะมันเป็นรถใหม่แน่นะ
เป็นรถใหม่
ก็เลยต้องได้ตัดนิ้วซอยเล็กน้อย
ครับ เอาเริ่มกันเลย มื้อนี้ใช้กล้องนะครับ มาทดสอบคือเก่า บ่มีแอร์ให้ดอก ซ้ำนี่เก่าดอก ไปครับพี่น้องครับ รถใหม่ๆนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ สติกเกอร์ยังบ่ทันได้แกะ ชายกล้องนี่ก็บ่เคยขับรถใหม่จักเทื่อครับ เป็นวาสนาของเพิ่นนะครับ ที่ได้ขับรถใหม่ นี่ครับ นี่ครับ ผลงานของอู่ประสิทธิโชคการช่างครับพี่น้องครับ ครับ ยังบ่ทันได้เป็นแบบฟางลงกลางร่องครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ แต่ว่าเฟืองที่ออกมานี่ก็สม่ำเสมอกันดีเนาะ ช่างเด่นเนาะ
ครับ
ถือว่าการกินข้าวเข้าไปนี่ ถือว่าสม่ำเสมอกันดี
ครับ
สังเกตจากเฟืองที่ยายออกมานะครับ ถ้าเกิดมันกินบ่สม่ำเสมอนี่ เฟืองออกมานี่มันสิเป็นก้อน เป็นก้อน เป็นก้อนเนาะ มัน คันแม่นลักษณะแบบนี้มันมีโอกาสเฮ็ดให้รถเฮานี่แค้นได้ง่ายเด้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดมันไหลออกมาตลอดแบบนี้นี่ ก็สิบ่ค่อยแค้น
ครับ มีพวกตำต้นไม้นะ
เดี๋ยวพี่น้องนะครับ ท่านใดนะครับที่อยากเฮ็ดฟางลงกลางร่องนะครับ เห็นคอมเมนต์มาหลายคนนะครับ ว่าอยากให้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวกะติดตามไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดแนวใดนะครับ บางคนก็บ่ทันฮู้ก็มีนะครับ อากาศมันร้อนครับพี่น้อง แล้วก็โทรศัพท์นี่มันสิร้อนไวนะครับ บัดเวลาถ่ายนี่ก็มันสิถ่ายบ่ได้ต่อเนื่องนะครับ ภาพนี่สิสะดุดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งเป็นระยะระยะนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งในท้ายกล้องนะครับ ไปเบิ่งเกลียวดันของอู่ประสิทธิโชคนะครับ รอบเครื่อง เหลือง บ่ค่อยพ้อรถใหม่บ่ คือรถใหม่ บ่นิ่มมือเลย ได้เกลียวดัน สร้างบ่ ผมถ่ายให้เบิ่งอยู่ไกลๆ ครับพี่น้องครับ ถ่ายเบิ่งเกลียวดันช่างเด่น
เดิมไม่มีสายพานคู่
อันนี้เป็นแทบสิเดิมเนาะ ช่างเด่นเนาะ สายพานเดียวนะครับ ข้อสปริงกะบ่ทันได้ใส่ อันนี้มันเป็นแบบสูตรประหยัดเนาะ ช่างเด่นเนาะ
ครับ
แบบเหมาะสำหรับผู้ใดที่บ่อยากเฮ็ดหลายเนาะ
แม่นครับ ก็ใส่แค่เกลียวดัน ทดสเตอร์ แล้วก็เฮ็ดแค่ฝาตู้ก็ได้แล้วครับ
ก็ได้แล้ว
ครับ
ก็คือ
ลดลงไปตั้งหมื่นกว่าบาทครับ
ก็เกี่ยวได้จังซี่เลย
ครับผม
บ่มีแค้น
ครับ
บ่มีพัน
ครับ
นี่ครับพี่น้อง แต่ก็งานมันก็ได้เด้
ครับ เนี่ย
ครับ ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวผมสิตัดไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ โทรศัพท์ก็ร้อนนะครับ ถ่ายดนแล้วก็ภาพมันกระตุกนะ ผมก็อยู่ไกลๆ นะครับ อยู่ไกลๆ เบิ่งใส่กล้องเพิ่นเกี่ยวนะครับ พามาทดสอบรถใหม่ป้ายแดงนะครับ มื้อนี้นะครับ ใส่เกลียวดัน ช่างเด่น อู่ประสิทธิโชคการช่างครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดอยากได้เนาะ ช่างเด่น ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
13,500 เฉพาะเกลียวดัน
13,500
ครับผม
เฉพาะเกลียวดัน
รุ่น แบบ DC70
อันเพิ่น คนเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นก็อยากได้นี่เฮ็ดจังได๋
ก็
ราคานี่
ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0616263232
โทร
ติดต่อที่เลยครับ
บัดเทื่อนี่ การเอาไปส่งไปหยังจังซี่เด้
ก็ส่ง ก็ถ้าเป็นคนส่งนะ ก็จะเป็นคนส่งของธนามัย ก็มีค่าใช้จ่าย ก็คือลูกค้าจ่ายเอง หรืออีกกรณีหนึ่งก็ต้องรอแน่นิดนึง ก็คือว่า
ให้ทีมงานผ่านไป
ให้ทีมงานไปติดตั้งให้ ก็อาจจะมีค่าเดินทางเนี่ยประมาณ 1,000
ถ้าเกิดอันนี้ติดตั้งให้นี่ก็ประมาณ 1,000
ครับ 1,000 บาท
ก็รวม
ก็สิ
14,500 ติดตั้งให้เรียบร้อย
ครับ ครับผม
แต่ว่าต้องถ่าเนี่ยเด้
ต้องถ่าเนี่ยนิดนึง
เออ เพราะว่าเฮามีโอกาสผ่านไปทางพุ้น เฮาก็สิเอาไปติดให้นำ แต่ว่าเฮาก็ให้พี่น้องจองคิวออกมา
ครับ จองคิวเข้ามาได้ครับ จองคิวเข้ามาเนิ่นๆ ไว้ครับ เพราะว่าปีนี้ก็รู้สึกว่ายังเฮ็ดนำบ่ทันแล้ว
ครับ ราคา 14,500 พร้อมติดตั้งครับพี่น้องครับ
ครับผม
เกลียวดัน แล้วก็อันนี้ไปตัดนิ้ว สมมุติว่าเพิ่นอยากเฮ็ดตู้เบาแบบตัดนิ้วนำนี่
ตู้เบานี่ถ้าเป็นรถที่ใช้งานไปแล้วประมาณสัก 1,000 ชั่วโมง หรือรถที่ใช้ไปแล้วปี 2 ปี ถ้าบ่อยากตัดก็บ่ต้องก็ได้
ก็บ่เป็นหยัง แข้วมันสั้นแล้ว
ครับ แต่ตัวนี้ที่ผมตัดคือมันเป็นรถใหม่อยู่ มันแรงเบียดมันยังมีอยู่ในตัวรถอยู่
ก็เลยตัดซอย
ผมก็เลยต้องตัดเพื่อ
นิดหน่อย
เพื่อจะลดตัวนี้ลงแน่นะครับ
อันนี้เป็นแบบสเต็ปเริ่มต้นของอู่ประสิทธิโชคการช่างครับ
ครับผม
เกลียวดัน แล้วก็อันทดสเตอร์ให้เนาะ
ครับผม
ทดสเตอร์ ทดสเตอร์ ทดออเกอร์ให้มันหมุนเร็วขึ้น
ครับผม
แล้วก็ตัดนิ้ว
ตัดนิ้ว แค่นี้ครับ
แค่นี้ครับ งบประมาณก็ถือว่าถืกแฮงเนาะ
ก็ถือว่า
คันส่ำนี้เนาะ
ก็ถือว่าถืกนะครับ เพราะว่า
ถืก
คำนึงถึงว่าอู่อยู่ได้ลูกค้า
ครับ
จ่ายได้นะครับ ก็ ครับ บ่ถือว่าบ่ถืก บ่ถืกเกินไป แล้วก็บ่ถือว่าแพงนะครับผม
ครับ ก็คันแม่นเฮ็ดแบบเกลียวได้ส่ำนี้เนาะ
ครับ
ช่างเด่นราคาเท่าไหร่ เอ้า เกลียวจังซี่ล่ะนี่ อันนี้นี่ ส่ำนี้ล่ะ เอ้า
เอาจังซี่ เอา มันจะมีสเตอร์นำเนาะ สเตอร์นี่ 2,500 เนาะ
ครับ
มันก็จะเป็น 16,000 10,000 รวมค่าติดตั้ง เกลียวดัน 13,500
ครับ
ค่าติดตั้ง 1,000 เป็น 14,500 อีก 2,500 เป็น 17,000 บาทถ้วน
17,000 บาทครับ ได้สเต็ปนี้เลย
ครับผม
เกลียวไปโลด
ครับผม
แต่ว่าบ่เหมาะสำหรับสายดัน
สายดัน
ซุมมักดันแฮงๆ ไหม ช่างเด่น
ถ้าดันแฮงๆ ต้องไปเฮ็ดตู้เบาเพิ่มครับ
ตู้เบา
ครับ ตู้เบากับทดสเตอร์ เอ้ย ตู้เบากับสายพานคู่
สายพานคู่
ครับ
เกลียวดัน อันได้ อันนี้ อันหยังอะ ข้อสปริงบ่
บ่ได้ครับ
ยังบ่มีข้อสปริง
ยังบ่มีข้อสปริง คือสเต็ปอีกสเต็ปหนึ่ง แต่ถ้าว่าอยากแบบว่าดันเต็มที่เลยแบบขาโหดๆ เนี่ยเนาะ
ครับ
ก็จัดไปเลยครับ อยู่ที่ครบเซตเลยนะ
ครบเซตเลย
ตั้งแต่ปากฮอดท้ายเลยก็
บ่ขยายปาก บ่ขยายปาก
บ่ขยายปาก อยู่ที่ 33,000 บาท
33,000 บาท ครับ เฮ็ดให้ฮอดเฮือนเนาะ
ครับผม เฮ็ดให้ฮอดเฮือนครับ
33,000
33,000 ได้เกลียวดัน 30,000 ทดสเตอร์
สายพานคู่
สายพานคู่ ข้อสปริง ตู้เบา
ข้อสปริง ตู้เบา
ครับ ห้ารายการ
แค่บ่ได้ขยายปาก
ครับ แม่น
นี่ครับพี่น้อง 33,000 ครับ รับประกันพร้อม
รับประกันหนึ่งหน้างาน
หนึ่งหน้างานดีครับพี่น้อง 33,000 รับประกัน
หนึ่งหน้านาปี
หนึ่งหน้านาปี
ครับผม นาปังเจ้าจะเกี่ยวกับเรื่องของเจ้า
เจ้าคันบ่อยากเกี่ยวเด้
ก็จอดไว้กันนับ
จอดไว้กันนับ
รับประกันหนึ่งหน้าปี
ก็ปีหนึ่งคือเก่าเนาะ
ครับผม
สมมุติว่าอันนี้ปีหนึ่งเพิ่นเกี่ยวหมดปีเลยเด้
เกี่ยวหมดปี
ก็รับประกันหมดปีนั่นล่ะ
รับประกันครับ เพราะว่ารับประกันในส่วนของเกลียวดันหน้าแป้นแตก หน้าแป้นแตก
ครับ
รับประกันคือเปลี่ยนลูกใหม่เลย แล้วก็ใบเกลียว ใบเกลียวถ้าบ่ไปกินขอนไม้นะ
ครับ
เกี่ยวไปดีๆ ใบเกลียวมันแอ่นคืนหลังหรือมันหยัง ผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย
โอ้ คันแม่นบ่กินขอนไม้
ครับ
แต่ว่ากินบักตาลนี่ได้ หน่วยลูกหน่วยบักตาลนี่ได้
บักตาลบักพร้าวบ่ได้
บ่ได้อีก
ครับ
ห่วย บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อแค่นอกจากกินข้าวอย่างเดียวเนาะ
ครับ แม่นครับ กินข้าว
กินยาอื่นบ่ได้
เพราะว่าตัวนี้มันตรวจสอบได้ครับ ว่าไปกินขอนไม้หรือเฉพาะข้าว
นึกว่าแต่อันกินบักพร้าว หรือบ่ก็กินบักตาลนี่จังซี่ก็ได้
ครับ แต่มันยังบ่มีดอกครับ ตั้งแต่เฮ็ดมาก็ยัง ตั้งแต่รุ่นที่พัฒนามา ก็แต่หลังรุ่นที่ 2 ขึ้นมา ยังบ่มีว่า
ครับ
อาการของไอ้ใบมันแอ่น
ใบแอ่นขึ้นหลังยังบ่ทันมี
ครับ มีก่อน มีอยู่ถืกค้อน
ถืกค้อน ค้อนเจ้าของรถบ่
แม่น
หรือค้อนผู้อื่น
ค้อนเจ้าของรถ ก็ไปกินขอนไม้แค่นั้นแหละครับ
เบิ่งรถเกี่ยวข้าวดีกว่าครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ สเต็ปแบบสเต็ปผู้เฒ่าเนาะ ครับ ช่างเด่นแบบนี้
ครับ
17,000
ครับ
นี่สเต็ปผู้เฒ่าได้แบบนี้นะครับ 17,000 ครับพี่น้องครับ นี่ 17,000 คุ้มนะครับพี่น้อง ผมถือว่าบ่แพงเลย
ก็บ่แพงครับ มันถือว่าคุ้มค่านะ
คุ้มค่าครับ เพราะว่าเกี่ยวข้าวแค่กี่ไร่มันก็ได้คืนแล้วครับ
เกี่ยวข้าวล้ม เกี่ยวข้าวล้ม ข้าวแช่น้ำได้นะ คืองานได้ตลอดทั้งคืน
ครับ
ถ้าแกงร่อนมันร่อนข้าวลงได้นะ ถ้ามันขึ้นมันออกปุ๊บ
ครับ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ สเต็ปเริ่มต้นของอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับ ราคา 17,000 บาทครับพี่น้อง เกี่ยวได้แบบนี้นะครับ เกี่ยวได้แบบนี้นะครับ ถ่าอยู่เฮือนครับพี่น้องครับ 17,000 บาท สำหรับคนที่อยากประหยัดนะครับ ใช้กล้องครับ ทดสอบนะครับ นะครับ ไฮ่นี่ก็อุ้มกว่านะครับ ข้าวนาปังหนาๆ ครับพี่น้องครับ เกี่ยวได้แบบนี้นะครับ เบิ่งครับ หนาบ่หนานะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ข้าวนาปังหนาๆ นะครับ เฟืองยังบ่ทันได้เฮ็ดให้ลงกลางร่องนะครับ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดนะครับพี่น้อง ถ้าติดตามชายน้อยรถเกี่ยวไปเรื่อยๆ ครับ ชายบึ้งก็ถือไม้ถ่าตีหนูนะครับ ข้าวนาปังงามๆ หนาๆ นะครับ 17,000 บาทนะครับพี่น้อง พี่น้องถ่าอยู่บ้านเลยนะครับ เกี่ยวได้แบบนี้นะครับ บ่มีแค้น บ่มีพันนะครับ สำหรับผู้ใดที่ต้องการประหยัดนะครับ ราคานี้ ครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งในรถอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนสิจบคลิปนะครับ ครับพี่น้องครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องครับ เสียงเครื่องนิ่มๆ ดังม่วนๆ นะครับ บ่มีโหลดนะครับ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับ รถใหม่นะครับ ชายกล้องนะครับ ก็ยังบ่ทันคุ้นปานใดนะครับ เพราะว่าบ่เคยพ้อของใหม่จักเทื่อนะครับ ตอนนี้ช่างเด่นนะครับ ก็ขึ้นไปในรถ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งเกี่ยวอีกจักรอบหนึ่งนะครับ ก่อนสิจบคลิปนี้นะครับ เป็นจังไง เยี่ยม โอ้ ได้ต้องปล่อยมือเลย โอ้ บ่ต้อง โอ้ ได้ต้องปล่อยมือแล้วครับ เอาไปจนหมดแล้วเนาะ ดันสุดเลย เกียร์ยัง เกียร์ไฮ ดันสุดครับ เดี๋ยวให้ดันสุดเลยนะครับ เป็นไง รถใหม่ เริ่มเลื่อนมือแล้วว่ะ เกี่ยวนะ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ เต็มบ่ เต็มอุ้มครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ